พวกมึงไม่เชื่อกูก็เลยต้องพิสูจน์อย่าตัดสินใครแค่คนละ attitude แล้วแต่ผิดแต่ที่จริงแล้วกูถูกเพราะความจริงไม่มีกฎความสำเร็จไม่มีสูตรครูเคยบอกผมเกเรบอกจะแรปก็มีแต่
บูมาบูมา โอ้ยตาดหนีขึ้นรถจนเชื่ออะไร มึงออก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 กูสวิตช์เบรดมึงออกถีบดิ เฮ้ยไม่ต้องต่อยมาหมัดมันไม่ต้องหมัดไม่ต้อง หมัดไม่ต้องหมัดไม่ต้อง ไม่ออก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  น่ะมันชุบกันอีกแล้วน่ะเฮ้ยมึงออกดิกูรออีโมตัวนี้ก่อน
นี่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 
เดี๋ยวกูรออีโมตัวนี้ก่อนมันกำลังจะมาชุบเพื่อนละ
นี่เว้ย
เดี๋ยวระวังโดนกันเอง ไม่ไม่ต้อง เพื่อนกูโดนอีหมอเลยมึงรู้ไหม กูมาช่วยละเพื่อน มาช่วยละฮะ ไอ้เหี้ยไม่ใครวะไอ้สัตว์สะท้อนอ่ะเอ้ยมึงกดให้ดิ อินมาว่ะ มากี่ตัววะ ไม่รู้มากี่ตัวแต่กูเอาแม่งแน่อ่ะ
เอ้ยมาจากไหนวะ
เฮ้ยมันชุบเหรอ
ไม่รู้อ่ะเอ้ามันเกิดยังไงวะ
เนียนกริบเลย ผมเล่นแน่ๆที่เรารู้อ่ะ ลูกค้าใส่ใส่ก่อนไหมใส่เลยเอาปะเอาปะเอาเลยปะ
นี่ไงใส่แล้วนี่ไง
เออเอาแม่งเลยด้านบน
พ่อค้าพ่อค้านำนะพ่อค้ามีเกาะ
หนึ่งด้านบนมันเล่นยากนะมันแคบนะคุณไม่คุณลงมาให้มันเล่นด้านล่างดีกว่าด้านด้านบนแคบเล่นยาก เดี๋ยวมันก็ลงมาเชื่อผมดิเดี๋ยวมันก็ลงมาดูไว้ด้วยนะ
เอ้ยข้างนอกมีกระหนกข้างนอกมีกระหนกสองตัว
เท่าไหร่ไปเอาแม่งเลย
L S P D, stop your vehicle now!
อืม ฮ่า ปืนอะไรอ่ะทำไมมันแรงจังวะ ลูกเหลือแปดสิบสองเลยอ่ะปืนอะไรเนี่ย
หัวไงหนุ่ม
เหรอ โหเฮียปืนโคตรแรงอ่ะ โหซ้ำด้วย
เฮ้ยโดดโดดพี่โดดโดดโดด ผมจำให้ครับผมจำให้ กูช็อตเลย
เฮียปืนที่อะไรยิงเลือกทียิงทีหนึ่งเลือกกูเลือกแปดสิบไปสนใจโดนหัว
ถ้ายิงโดนหัวเลือดลด
headshot ฮะ
ถ้ายิงโดนหัวเลือดจะลดแต่ถ้ายิงโดนตัวไม่ลด มันลดลดสองสองขีด
โห ลดลดมันลดลดสองลดสองไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะ
ลดสองขีด สองเปอร์เซ็นต์
แอดมา โลพี่ยิงปืนพี่
ทุยค่ะทุยทุยทุย
ทำไมทำไมไอเด็กนี่มันเกรียนจังวะ
ตีนกระหนกบูบูตรงนั้นแอดบูตรงนู้นมีบู สวยผู้สาวแทงมันจะตาย ไม่ต้องไม่ต้องยิงนะเราไม่มีเราไม่มีไม้เรามีแต่มีแต่ไม้ เฮ้ยโทษมีคน ไปแทงแอดอีกคนหนึ่งเฉยไม้ซ้ำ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  ไม้ซ้ำดีไม้ซ้ำดีเออตายไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นั่งอยู่ดีๆไม่ได้เลย
<laughs> ตายแล้วเฮียตอแหล ตอแหลเก่ง อินมากูไม่มียาแล้ว
ลุงน้องมาช่วยแล้ว เออ
เฮ้ย ว้า เกลือเกลือเกลือว่ะ แอดมาช่วยหน่อยมันมาละ
ลุงไอหลานมาช่วยแล้วลุง เออกูเดี๋ยวกูแตก
แอดแอดมาช่วยหน่อยอยู่หน้าโรงเรียนโดนแอดตายหรือยังอ่ะ บอกแอดไม่ไม่ไม่แอดอีกคนนึงอ่ะ เออนั่นแหละแอดคนนั้นที่บอกพอถอดตำรวจอะไรเนี่ยเราตายกันหมดโรงเรียนแล้วเฮ้ยกับอินมา กูบอกแล้วมึงอย่าชุบเขาขึ้นมาเป็นไงล่ะน้องมึงชุบเขาขึ้นเออเฮ้ย อันนึงอ่ะ โรงเรียนอะไรมาโรงเรียนอะไรมาโรงเรียนอะไรมา
ได้ได้เพื่อน
โรงเรียนอะไรมาเราถาม
มึงมึงจำกูได้นี่หว่าแสดงว่าตอนคืนมึงเอามาลบกูบ่อยใช่ปะล่ะ
อะไรอ่ะพี่แม็ก
เออใช่ที่มึงอยู่นั่นน่ะช่างช่างกลไอ้นี่ใช่ป่ะช่างกลมูลพลห้องสองบ้านเลขที่หนึ่งว่ามึงอ่ะ
กนกอยู่หน้าโรงเรียน
เอ้ยมันมามันมาไอ้เหี้ยมันมาอะไรจะโป้ มันมา
ตัวเดียวเนี่ยกลัวอะไรอ่ะ
ตัวเดียวเหี้ยอะไร
เกลือเกลือเกลือ
โอ้เพื่อนขายปืนมาฆ่าผมอีก
เออ
อ่า
เกลือเกลือเกลือ
เลยเดี๋ยวเล่น
เกลือเกลืออะ แหมเล่นทีเผลอพวกมึงไงพวกเฮีย
กูเข้าหลังกูเข้าหลังกูเข้าหลังแตก
ไอ้เหี้ยไอ้สับ
กูแตกไอ้เหี้ยพวกแทงเอง
ชุบกูชุบกูดิชุบกูหน่อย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 หัวลิงบาบูน
ชุบหน่อยหัวแรง
หัวลิงบาบูนชุบกูหน่อยกูอยากเล่น เฮ้ยเฮ้ย
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ใครสองหนึ่งเราสองหรือมันหนึ่งเราหนึ่งหรือมันสอง เฮ้ยเอาโหลชุบหัวลิงบาบูนหน่อยตัวตึงอ่ะ กระหนกไม้เฮีย แขว ดันเงี้ย
เออขอโทษครับ
เพื่อนกูไอ้สัตว์ กระหนกมาดิควาย
มาเร็วเร็วเร็วเอ้ยช่วยช่วยชุบหน่อยชื่น
เอาเป็นควายอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮีย ครับ ชื่อเต็มหมดเลยอ่ะ ชื่อมาจากไหนวะ แล้วกูเห็นเมื่อกี้มีกระหนกอยู่ตัวนึงอ่ะ
เข้ากูทุกดอกเลยเพื่อน โอ้
เฮ้ยชื่อเป็นสิบคนเรากระหนกไม่ไหวเหรอ
ค่อยค่อยๆกัน
ประชาชื่อนี่เป็นฝูงเลยนะครับเนี่ย
เป็นฝูงที่อะไร
ถ้าใครใส่ก่อนต้องมาเลย เอาเพื่อน
โทษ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 ไอ้ลิงเทาเอามันลิงเทา ไอ้ลิงเทาเอามัน ไอ้ลิงเทาเอามัน
เฮ้ยมึงออกดิเฮ้ยกูจะแทงมันอยู่ละ ตายที่จริงไอ้ที่จริงไอ้กระหนกเนี่ยโดนกูแทงตายตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟโคตรหน่วงอ่ะ ทีบกูเฉยเอาเอากูแทงนะใครเนี่ย
อย่าแทงอย่าแทง
อ๋อ ที่จริงไอ้กระหนกเนี่ยโดนกูแทงตายตั้งนานแล้วสารโคตรหน่วงอ่ะเซิร์ฟกูจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ ไม่ไม่เห็นหรอกตรงเนี้ยจริงกูโคตรเนียน มีละปั๊มปั๊มปะ
ไปดิ
มีละปั๊มปั๊มปะ ออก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 เอ้าเอ้า ตายแล้วเหรอ ยังออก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 
เอาเร็วเลย
ออกกูเอาเองออก มันก็ไม่ได้ตึงหรอกมันก็ไม่ได้ตึงหรอกมันก็ไม่ได้ตึงหรอกเฮ้ยมึงอย่าตัดดิเฮ้ยแล้วคุณ มึงต่อยน้ำจี้เลยวะไอ้คุณ เยลโล่ เล่นเชิง เชิงเฮียอะไรปัญญาน นี่เชิงเฮียอะไรเชิงเฮียอะไร
ตายแล้ว
เชิงเฮียอะไรอย่าบ้า มึงคิดว่ามึงดักคนใดเก่งนะเหรอ มันไม่ว่านะ อินมาว่ะคนดูเอาไงดีเราจะช่วยเพื่อนปะช่วยเลยนะผมไม่ไม่รอไม่รอขอช่วยเพื่อนนะ โอเคเปล่า กูไหวเว้ยกูว่ากูไหวเว้ยเฮ้ย แม่งไม่นั่งว่ะทุกคนผมผมกด อี เอส ซี ด้วยแหละ
อ๋อ
อินมันมีเกาะเยอะมากเลยอ่ะเกาะเสกก็บอกว่าน่ะ
มา
ในเมื่ออินมา ชื่นก็จัดให้นะครับ นี่ไง
แล้วชนเพื่ออะไรวะ
แม่เย่ มาดิ เอาเลยพ่อค้าพ่อค้ามีเฮ้ยโทษเออเฮียกี้ เดี๋ยวขอหยิบสวิตช์เบรดแป๊บนึง มาสวิตช์เบรดประทาปากหลามอ่ะ เฮ้ยหน่วงจัดเลยอ่ะอืมตาย มันจะหนี เฮ้ย
โอ้
โทษโทษไม่ได้ตั้งใจมันเป็นลมชั่ววูบเพื่อนเรามาแล้วไม่ต้องห่วง ชุบไม่ได้ไม่มีที่ชุบ ชุบมา กูแหละเพื่อนตึงเกินสวยเฮีย ป้องเฮ้ยไม่โดนเออ
ช็อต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  เอฟ ห้า เอฟ ห้า
ป้อง
ที่หัวชมพูอ่ะ
ป้องป้องป้องเฮ้ยไอ้เฮียนี่แทงกูตาย ไม่ไหวไปเพื่อนเพื่อนชุบชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน โอ้โห กูเกิดมาเพิ่งปั๊มยาไอ้เหี้ยตายอีกละ ชื่อยืนหนึ่งแล้ว ไม้ไม้ชุบดิไม้ ชุบดิชุบดิ อินมาหนึ่งตัว มองภาพแม่งบักจัด ชื่อเราชนะใช่ไหมบอกที ไม่อยู่นะ อินอยู่ด้านบนเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นซ้ายด้วยตัวหนึ่งขึ้นซ้ายด้วยตัวหนึ่ง
กูยิงให้กูยิงให้
เอาเลยพี่แม็กกูตายกูไม่ได้โดนขี้แต่กูไม่มีเลือด
กูไม่ตายว่ะน้องโทษที
พี่แม็กผมไม่มีเลือดอะพี่มันมีมีดอะพี่
ล่วงเลยว่ะ
ผมไม่ผมไม่มีเลือดอะพี่ผมไม่ผมไม่มีตังค์ซื้อยา ไม่มีตังค์ซื้อยาเลยอะพี่แม็ก เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วสวยเพื่อนแทงมัน มึงแทงมันดิสวย
ข้างนอกอินมาข้างนอกอินมา
มันมาเพิ่มชุบก่อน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 อย่าเพิ่งเล่นชุบก่อน ชุบก่อนชุบก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งชุบกูก่อน เดี๋ยวกูเอาสวิตช์เบดไปไล่ตีแม่งเลยเอ้ยเอาไม้ไปไล่ตีแม่งเลยเฮียเอาสวิตช์เบดไปไล่แทงตีเฉยเลย ไปชุบพี่แม็กด้วยนะพี่แม็กตัวตึงเลบานอนกว่า ชุบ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 
มันได้ไงวะ
เฮ้ยเอาเอาอินนี่มันไม่ถอดจับเอาอินดี้แทงอินนี่มันไม่ถอดจับ
เลยจุดหน่อย
พี่ชายสวยพี่ชายทำดีทำดีทำดี
ชุบหน่อยเพื่อนเฮ้ยมันมาจากไหนเป็นล้านเลย
ตัวชุบกูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันมาจากไหนเป็นล้านเลยอ่ะ
เพื่อนปล่อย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 
เอาเลยเอาเลยมันจะตายละสวยชุบดิชุบดิชุบดิ อย่าชุบผิดนะเฮ้ยชุบผิดชีวิตเปลี่ยนนะ แม่งขยันชุบชิบหายเลยอินแต่อินเซ็ตนี่กูเห็นมีแต่ประแจนะ
แล้วประธานประธานเกิดมาประธาน สวยสวยสวย
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้อินมันชุบสวยสวยตายตายตายยัง
เล่นชุบเล่นชุบทีละคนเล่นชุบ
หมดแล้วหมดแล้วอินหมดแล้ว แม่งมีแต่ไปแจกูเห็นนะเอาไปแจไล่ตีอ่ะ
เอ้ยมึงเกิดมามึงเล่นชุบต่อดิมึงเกิดมามึงเล่นชุบต่อน้องมึงเกิดมามึงเล่นชุบต่อ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ต่อ น้องเล่นชุบน้องน้อง ชุบต่อมึงเกิดมามึงก็ชุบต่อดิ
ยังไม่ชุบมาไอ้เหี้ยชุบเก่ง
สวย
ประธานมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาดิเอาดิ
ชุบชุบเล่นชุบต่อ
เอาดิเอาดิเอามีก่อน
เล่นชุบดิ ไอเวน สวยน้อง
เนี่ยกูเห็นเซตนี้มีแต่ไปแจอ่ะอินอ่ะ
เอามาดิเอาอินดิ
เดี๋ยวมันชุบมันจะชุบอีกแล้วปัง ปัง ปัง
ล่วงไป
ปัง
ล่วงไปได้กระจอกเฮ้ยโทษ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 
ตายเหี้ย
ว่า
ซื้อยาอินอ่ะ
ทานโง่ สวยฆ่าเพื่อนตัวเองสวย มาดิมาดิไปเจเอ้ยมาดิมาดินะ
ล้นเอาไอ้ล้น
โป้ง โป้งโป้งโง่ ออกออกออกไว้
เอา
โป้ง
เอา
อย่าปล่อยพวกมันชุบ
เอาเลย น้องมาเล่นชุบกันดิ
ไม่ออกระวังกูเอาเองกูเอาเองออก หมดหมดหมดแล้ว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 อินหมดแล้ว แอคชื่อ เอ็กดีกว่าไม่ใช่แอคนี่หว่าไอ้เหี้ยพูดผิดตัวที เราจะไปบุกบูจริงเหรอเราไม่เฝ้าโรงเรียนเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเราจะร้อนมาโถมทำไมเล่า
นี่นี่
ตายหาเรียบ
เฮียนอนเกลื่อนเลย
เข้าไปในโรงเรียนมันเด็กเข้าไปเลย
เอาดิ
เอาเข้าไป
เฮ้ยเข้าไปตายเลี้ยงตัว
กูเนี่ยตายเลี้ยงเขาวะ
ไม่ใช่ไง
รถเอ่อ
เสิร์ฟถึงที่เลยเฮีย
เข้าไปดิอ๋อได้แค่นี้ใช่ปะ
เสิร์ฟถึงที่เลย
โอ้ยสัตว์
ตรงนู้นมีหนึ่งคนอินมาเฮีย
ทีละคนทีละคน
ด่าพ่อกูยังโง่
อ๋อ
มันพ่อมึงกูจะด่าไม่ได้
ไอ้ลูกชู้ไอ้เหี้ยไอ้ลูกชู้
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้ลูกชู้
อะไรเจ๊กูด่าพ่อมึงตายอะไรอ่ะ
ว้าความยาปั๊บ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรกูลำบากควายโง่สัตว์กระจอกนี่ไงสัตว์โง่จัดเอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกูดาวอยู่เฮ้ย
มันเรียกล็อกกูดาว ไม่ไหว
บอกแล้วบุกแม่งไม่ไหวหรอกไอ้สัตว์มันเยอะ แม่งก็ไม่ฟังกู น่ะอ่ะน่ะน่ะมึงดูอ่ะโอ้ บอกเลยเวลาบุกเรามากันน้อยเวลาอยู่โรงเรียนเรายืเรามีเยอะไอ้สัตว์แม่งก็ไม่ฟังเป็นไงล่ะสุดท้ายตายหมด อ่าอินมาโบกอินมาโบก อินมาโบกก็กลัว
เหลวชุบหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ย อินไอ้สัตว์ หมาพันชิปู
เฮียกูยังไม่ทันถอดช็อปเลย
โทษแทงมาแทงมาใส่ช็อปได้ไหมหัวดำ
เออโทษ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 ลืมลืมลืม
อ่า
ลืมลืมลืม
โอเค มีหลักฐานนะ
ลืมลืมลืม
แทงไม่ใส่ช็อปแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยบอกกูลืมตอนแรกกูใส่ช็อป
ร้องอะไรร้องอะไร
มันชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยหน่วงที่ผ่านเลย
พวกผมไปไหนอ่ะ
น่าเบื่อว่ะ แทงไม่ใส่ช็อปเฉยเลยอ่ะ แม่งมาช่วย เอามาดิ ว้าว
ตามดิตาม
ตามศพแบบไม่รู้นะตามดิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สี่ห้าหกเจ็ กูไม่เพียงพอพ่อมึงพ่อมึงเงินกูไม่เพียงพอเฮีย อ่ากูไม่เลยเฮ้ยแม่งมาแน่ๆกูได้เสียง แม่งมาปะ แม่งมา ลองหัวควายแม่งมา นี่ไงมันกลับมาแล้วนายมันมาแล้วมันมาแล้วเจ็บตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยใครใครมีตังค์บ้างอ่ะใครใครมีตังค์บ้างใครมีตังค์บ้าง เฮ้ยเหรอเพื่อนกูขอเพื่อนเพื่อนกูขอยืมตังค์หน่อยแล้วกูจะซื้อยาแล้วเฮีย เอ็นแม่งมาว่ะ แม่งเอ้ย กูไปเปิด stream ทำไมวะเนี่ย ดูฟอร์มเดอร์เคงอ่ะ เอาไปเท กูเปิดอีเดียเลยดีปะ กูเปิดมันเลยปะ โอ้ยแทงไม่โดนเลยสัตว์
มาแล้วไอ้
ออกลองออก
เพื่อนกูมาแล้วไอ้เหี้ย
กูเก็บหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนกูมาแล้วไอ้สัตว์
โง่
โทษทีเพื่อน
กูเก็บหมดไอ้สัตว์ โง่
เพื่อนกูมาแล้ว
เอ้ยเลื้อนไอ้สัตว์
เหรอ
เลื้อนเก่ง โทษทำไมครับ
โอ้ใครมันขับรถชนวะ
มันเลื้อนอ่ะ
ชนทำไมอ่ะเฮ้ยประธานเฮ้ยชนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แบนเลยครับน่ะแบนเลย
ยิงดิยิงดิ
ประธานว้าไปแล้วประธานกูว้าไปแล้ว
กูเก็บเพื่อนมึงไปหลายตัวเลยอ่ะเฮ้ย
พี่เอาผมขึ้นด้วย
กูซามึงมาตั้งนานมึงก็รู้เฮ้ย แน่ๆ ฮัลโหลไอ้หนุ่มมึงไปตามเพื่อนมาไปตามเพื่อนมากูเอาเองตรงเนี้ยมึงไปตามเพื่อนมากูถามบอกให้มึงไปตามเพื่อนมา เฮ้ยโทษผิดคน ไปตามเพื่อนมา มึงหมัดเนี่ยมึงไปตามเพื่อนมา
ขอโทษค่ะขอโทษ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูหนูขอโทษนะนะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่พี่สาวชุบใครก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ผมชุบพี่สาวเขาได้ไหมเนี่ยไม่อยากทำร้ายสาวเลยอ่ะ โหลโหลประธานผมชุบสาวได้ป่ะไม่อยากทำร้ายสาวอ่ะ ได้ไหมได้ไหม
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับคนขับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นไอ้เหี้ยนี่อยากตายอ่ะชนรถบัสอ่ะก็รู้อยู่รถบัสมันชนไม่เข้าอ่ะ
เอาว่ะ
ชนกลับบ้างเลยนะ
ชนชนเลยชนเลย
มันกี้
ปัง
เออมาดิเออ
มาดิอ่ะรถกูไม่พังหรอมึงใกล้พังอ่ะลงเอาแม่งเลยป่ะ
ลงก่อนแล้วไม่ไหว
โดนคนไอ้สัตว์ เอาลงลงลง
เอาแม่งเลย
อินจะไม่แพ้ไอ้ชื่อจะไม่แพ้เว้ยเอามาดิ เฮ้ย ชนอีกแล้วเห็นปะเฮ้ยกูชอบไอ้เหี้ยเอามึงดิอาสามสี่ไม่โคตรตึงอ่ะปะทะเต็มๆเลยนะ มอไซค์ไม่เกือบโดนรถบัสหามแล้ว
เฮ้ยเหมือนฟ้าแปดเลยพี่โคตรเท่อะ
ปั๊มปั๊ม
รถจะพังแล้วรถจะพังแล้วเห็นไหม
อ่า กูจะให้
ไม่จริงลงมาครับ
ปัง ปุ้มบัมซัมเบ้เฮียเอาเอาถึงถอยทำไมอ่ะมึงยิงแล้วมึงไม่ได้มึงจะยิงทำเชี่ยอะไรสัตว์ เฮ้ยมันว่ายน้ำกันแล้วว่ะ มึงลงนี่มันว่ายน้ำแล้วว่ะมึงว่ายน้ำแล้วมึงว่ายน้ำแล้วมึงลงมึงลงเฝ้ารถเฝ้ารถได้เพื่อนลงลงลง ให้แม่งถ้าแม่งจะเอาก็ลงมา
เอาแบบชนแม่งรถรถแม่งลงน้ำเนี่ย
เฮ้ย บัมมันดิบัมมันดิบัมมันดิ บัมมันดิ
บัมไหนบัมใครอ่ะ
บัมนั่นไหนเฮียคันนั้นน่ะอินไอ้สัตว์ดูบัมเองเออ
บัมเอง
บัมดิ ว้า เฮ้ยเกับกัน มาดิเฮียเอาไปดิ ถ้าอย่าโดนกันเอง มึงมามาดิเดี๋ยวกูบัเดี๋ยวกูเฝ้ารถเอง เอามาดิให้ให้เพื่อนมันเอารถไปแต่เอาไอ้ตัวนี้ให้ให้หลุด ออกออกวางเองออกออกออกสวยตาย โอน ดักซ้ายดีสัตว์ มามาเพื่อนลงแล้วเอาเลย
เฮ้ยโทษโทษ
เอ็มนายให้อะไรปัญญา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มึงออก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  โหไม่ไหวไม่ไหว เอ็ม ไนน์ เอ็ม ไนน์ มันตีเลยมันตีเลย เอ็ม ไนน์ ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยพวกเราเป็นสิบคนเอามันไม่ลงมันไม่ใช่นะเฮ้ย ป้องสวย
ชุบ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 เลยชุบ
ชุบเพื่อนขยันชุบชุบเลยไล่ชุบเลย
ไอ้เหี้ยนี่มี เอ็ม ไนน์ สั่งว่าทำไมแดงใจเหี้ย
ขอกูจะอีโม ไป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 มึงไป
ก็ไปเว้นนะ
มึงออกมึงออกไว เฮียหน่วงจังวะ มึงออกมึงออกมึงออกกูขอสาวกูขอสาวเฮีย รถเพื่อนเลิฟมึงออกรถเพื่อนเลิฟ ป้อง เอ้าปะแจมึงคิดกูทำเชี่ยอะไรเนี่ยกูบอกเดี๋ยวกูเอาเองโอ้ ได้ออกระวัง เฮ้ยจัดออกออก
ได้เชิญอยู่ปะเนี่ย
ออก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  มึงก็มาดิ เฮ้ยออกปะแจ โอ้ ปะแจขี้กูตายกันโรงเรียนเดียวกันด้วย
โง่จริงๆเลย
น่าเบื่อว่ะ เฮ้ยเออน่าเบื่อใช่ไหมชุดชุดดิชุดดิ